สุดหลอน 2 ผัวเมียโดนผีวิ่งไล่กวดกว่า 2 กิโลเมตร พระยันคนแถวนี้เคยเจอหมด เมื่อวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากนายปัญญาทิพวรรณอายุ 25 ปี ชาวอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี หลังเจอเรื่องขนลุก ถูกวิญญาณตามหลอกหลอนแลบลิ้นปิ้นตาติดรถมากว่า 3 กิโลเมตร นายปัญญานะครับเล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงวันที่ 21 มิถุนายน ตนเองพร้อมภรรยานั้นได้เดินทางไปบ้านแฟนที่อำเภอหนองฉาง หลังจากไปถึงก็นั่งกินข้าวกับญาติพี่น้องเสร็จ ช่วงนั้นเป็นเวลาประมาณตีหนึ่ง จึงชวนแฟนขับรถกลับเข้าตัวเมืองอุทัยธานี ตนขับรถมาเรื่อยๆบนถนน ตลอดสองข้างทางนั้นมืด ไม่มีไฟฟ้าส่องสว่าง และตลอดเส้นทางไม่มีรถสวนทางมาเลยสักคัน พอเลยมาถึงทางโค้งที่มีต้นยางขนาดใหญ่หลายต้นโอบล้อมศาลเจ้าพ่อขุนดาน เลยหน้าวัดป่าพริก เริ่มมีฝนตกปล่อยๆ ตอนนั้นแสงไฟรถจะสลัวสลัว ตนเหลือบมองข้างทาง เห็นคนยืนอยู่ข้างถนน แต่ไม่เห็นใบหน้า แต่ไม่ได้คิดอะไรมากจึงเงียบ ไม่ได้บอกแฟน พอขับรถไปได้สักพัก นกแสกได้บินตัดหน้ารถที่ตนขับอยู่ ตอนนั้นตนเริ่มใจไม่ดีแล้ว และเริ่มกลัว นายปัญญานะครับเล่าต่อว่าหลังขับรถต่อไปเรื่อยๆด้วยความระแวง ได้สังเกตเห็นจากกระจกรถคล้ายมีเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่บริเวณหลังรถ ตนมองไป 3-4 ครั้งก็เห็นเงาเช่นเดิม จากที่คิดว่าตนเองคิดไปคนเดียว แฟนที่นั่งข้างๆได้หันมาถามว่าเห็นอะไรหรือเปล่า พอมาถึงทางโค้งสามแยกเด่นรัง หมู่ 4 ที่จะแยกเข้าบ้านเด่นรัง ตนเองตัดสินใจมองกระจกเป็นครั้งที่ 5 แล้วก็ภาวนาอย่าให้เห็นอีกเลย ซึ่งครั้งนี้ไม่เห็น แต่พอมามองกระจกข้างรถเท่านั้น มีวิญญาณคล้ายผู้หญิงผมยาว วิ่งตีคู่ข้างรถประตู ฝั่งที่ตนขับ ตนตกใจมากหันกลับมาไม่มอง พร้อมกับขับรถด้วยความเร็วประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เมื่อเหลือบกลับไปมองอีก วิญญาณหญิงผมยาวยังคงวิ่งตีคู่ข้างรถ และแลบลิ้นปิ้นตาใส่อีกด้วย ตนขับรถมาเรื่อยๆ ซึ่งจากจุดที่เห็นวิญญาณวิ่งตีคู่มานั้น ก็ยาวกว่าประมาณ 2 กิโลเมตร ขณะที่แฟนสาวนั้นนั่งก้มหน้าตลอด ตนที่สติแทบจะหลุดแล้วพยายามประคองรถไม่ให้ลงข้างทาง จึงมาถึงทางโค้งสะพานทางแยกวัดเข้าหนองเต่า ตนนั้นจึงกั้นใจหันไปมองอีกที แต่ก็ไม่พบวิญญาณตามมาแล้ว นายปัญญานะครับกล่าวต่อด้วยว่าตนค่อนข้างโล่งใจที่ขับรถมาได้สักพัก เริ่มมีไฟสองทางแล้ว ส่วนตัวเชื่อว่าวิญญาณมีจริง ถนนเส้นนี้เคยมีชาวบ้านพบเจอกันบ่อย เป็นผู้ชายนั่งอยู่หัวสะพานเด่นรังบ้าง บางก็ไม่มีหัวบ้าง โดยส่วนใหญ่จะเจอหลังเที่ยงคืน โดยมีชาวบ้านแถวนั้นที่ใช้เส้นทางเท่านั้นจะทราบกันดี พระครูอุทิศธรรมกุลครับเจ้าอาวาสวัดมะพร้าวสูง กล่าวต่อว่าอาตมาได้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดมะพร้าวสูงหลายสิบปี และก็ได้ยินญาติโยมบ่นให้ฟังเรื่อยๆ ว่าเจอวิญญาณมาแลบลิ้นปิ้นตา ตั้งแต่หัวสะพานเด่นรัง ชาวบ้านหรือวัยรุ่นแถวนี้จะทราบกันดี พอมืดแล้วก็ไม่มีใครออกจากบ้าน 3-4 ทุ่มก็จะเงียบมากบนถนน ถ้าจำเป็นจะออกนอกบ้านก็จะหาเส้นทางอื่น ถามว่าอาตมาเคยเจอหรือไม่ อาตมาบอกว่าเจอแต่เป็นพวกเปรตมานั่งกันบนหัวสะพานบ้างบนถนนบ้าง คลิปนี้ข่าวนี้นะครับ ขอให้คุณผู้ชมผู้ฟังนั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ